เดี๋ยวป้าจะสำรวจปลาให้พี่เจก่อนนะครับ ว้าว
ปลาอะไรปลา
โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นปลาพวงนะครับเพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยวเราจะดำน้ำลงไปดูปลากัน ไป วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตก
เอราวัณ
เอราวัณ สวัสดีครับ
ครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราช่อง
พี เจโช
เจโช
โอเค วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตก
เอ
วัน
เอราวัณ เขาบอกว่าน้ำตกที่นี่มีเจ็ดชั้นเลยใช่ไหมครับ
เจช้างครับ
ใช่
โอ้โหแล้วเราพวกเราจะเดิน
เรามันมาไกลมากเลยครับ
ไกลมากเลยใช่ไหมครับ
เรา
ไปได้กี่ชั้นลูก
แล้วคิดว่าพวกเราจะไปได้กันกี่ชั้นครับ
เรา ไปได้หลายชั้นเลย
หลายชั้นเลยใช่ไหมครับเราจะเดินตั้งแต่นี้ไปเลยใช่ไหมครับเขาบอกว่าชั้นแรกเนี่ยน้ำตกห้าร้อยเมตรเลยนะครับลูกเราจะเดินไหวไหมครับ
เล่นไหวต้องต้องเอา รถไอ้นั่นเถอะ
นั่งรถเถอะ
ทางรถดีกว่ารถก็
ต๊อปเหรอ นั่งรถต๊อปเหรอ
<laughs> แล้วไหนว่าเดินไหวไงครับ
จะได้สบาย
<laughs> พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับใส่แมสด้วยไป
กันเลย เราไป ถามพี่กันปะ
ครับ
ถามพี่กัน พี่ว่าขอนั่งรถไหม
อ๋อนี่ไงเขามีรถให้นั่งด้วยใช่ไหมครับพี่ อ๋อตรงนู้นตรงนู้นป่ามานี้ใส่แมสด้วยลูก นี่นะครับสำหรับ ใครที่ เดินไปไม่ไหวหรือว่าพาคนแก่มาก็ นั่งรถไปได้นะครับเดี๋ยวเราไปถามกันว่า ค่ารถคนละเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับค่ารถคนละเท่าไหร่ครับ
คนละสามสิบ
สามสิบบาทเด็กสิบห้าบาทโอเค อ้าวจ่ายเลยครับคุณแม่ นี่นะครับ
นี่นะครับจะเป็นน้ำตกหลายมันเลยนะครับ
อ๋อเหรอครับยังไม่ถึงน้ำตกเลยครับ
ที่อยากจะไปเล่นน้ำตกเย้
โอเค
อุ๊ย
โอเคไปเลยเร็ว
ฝนตก
ไปเบอร์สามเร็ว
เจ๊เต้นั่งหลัง
โอเคตอนนี้พวกเราก็ถึงชั้นที่หนึ่งกันแล้วโอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ
ยอด
ลูกชั้นที่หนึ่ง
อยากอยากจะเล่นแล้วนี่
อยากจะเล่นแล้ว
นี่มีปลาตัวใหญ่ด้วย
<laughs> มีปลาด้วยใช่ไหมไหนไปดูซิเร็วโอ้โห
นู่นนู่น โอ้
จริงๆด้วยโอ้โห
ย โอ้ย
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ห้ามไปใกล้นะ
เอ อเดี๋ยวข้างบนเราอาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวตอนที่เราเล่นน้ำกันเดี๋ยวป้าจะเอากล้องโกโปรลงไปถ่ายปลากันดีไหมครับ
ลี
โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศก่อนนะครับว่าชั้นที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ
อย่าห้ามกระโดดด้วยครับ
ครับโอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
ไปชมกันชั้นที่หนึ่ง
ว้าวปลาเยอะเลย
โอ้
โอ้โห ปลาเยอะมากเลย
เห็นปลาเลยนะครับ ใสมากเลยนะครับ
มีผีเสื้อสวยด้วย น่าผีเสื้อสวยเลย
โอ้ นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามอสนะครับ
มอส
นี่
มอส
ต้นต้นมอสต้นเฟิร์นนะครับมันจะขึ้นในที่ชื้นตามธรรมชาตินะครับ
เหมือนหญ้านะครับเนี่ย เป็นเหมือนหญ้านะเนี่ย เป็นหญ้าสวยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ โอ้โห น้องพีเจเห็นปลาไหมลูก
ปลาอะไรเนี่ย
เห็นไหมลูก
ชื่อปลาอะไรปลา
ปลาว่าน่าจะเป็นปลาพวงนะครับ น้ำใสมากใช่
ลึกไหมนะครับลึกไหม
ลึกเลยครับตรงนี้ นะครับ เห็นไหม
แล้วตรงนี้ถึงโลกฟ้า
ลึกมากเลย
แต่แต่ตรงอื่นน่ะ
นี่
แมลงมันมันดูดตายไปเลย
อันนี้ป๊าป๊าให้ดูบรรยากาศชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ เห็นไหมอันนี้ตอนนี้เรายังอยู่ชั้นที่หนึ่งอยู่นะลูกเห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้
ท่านที่
ตรงนี้เขาบอกว่าตรงส่วนนี้เขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันลึกสองเมตรสี่สิบเลยเห็นไหมฮะ เห็นป้ายไหมครับ มันอันตรายมากเลยนะลูกตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นเราต้องมีเสื้อชูชีพด้วยนะครับ หรือมีผู้ปกครองมาด้วยหนูๆน้อง
ก็จะอยากจะไปที่น้ำไม่ค่อยลึก
ๆอ่า เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำไม่ค่อยลึกกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจชั้นที่สองกันก่อนดีไหมครับ
ดี เย้ ระวังด้วยระวังล้มด้วยนะระวังบาดหินด้วย
ไปกัน
ระวังบาดหินฟ้า ระวัง เฮ้ย
โอ้ผีเสื้อเต็มเลยพี่เจแล้วไปดูกัน ระวังลื่นลูก สวยมากเลย สวยไหมลูก
มีป้ายผีเสื้อสวย นี่มันกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
เขากำลังหาของกินอยู่มั้ง
เหมือนแมลงเลยอ่ะ จะเป็นเหมือนแมลงเลยป้า
เหมือนแมลงเลยนะลูกนะ เห็นปีกใช่ไหมครับ สวยมากเลยครับ โอ้โห
สีเหลืองด้วย
ดูเขายอมให้เราถ่ายด้วยนะ นะ สวยมาก สวยมาก พยายามถ่ายใกล้ๆ
ไรบ้าเขียวเขียวสวยกว่า
สีเขียวได้ใช่ไหมสีเขียวได้ใช่ไหม
เขียวสวยกว่าป้า
โอเค
มาเขียว ดูเขียวสิ
อ่ะ นี่นะครับเวลาที่เรามาเที่ยวน้ำตกนะครับเราเราต้องสังเกตสัญลักษณ์ด้วยนะครับลูกเห็นไหมครับ ที่ป้ายเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์สีเขียวเนี่ยแสดงว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยยังปกติอยู่นะครับเราสามารถลงเล่นน้ำได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นสีแดงสถานการณ์น้ำแสดงว่าลงเล่นไม่ได้นะครับอาจจะมีน้ำป่าก็ได้นะครับชั้นที่หนึ่งชื่อว่าชั้นไหลคือลังนะครับไหลคือลังเดี๋ยวเราจะไปต่อชั้นที่สองกันพร้อมที่จะลุยชั้นที่สองหรือยังครับลูก
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
ไปกันเลย
วันนี้เราจะมาอยู่ที่ชั้นสองนะครับ
ชั้นนี้เรียกว่า วังมัจฉานะครับ
ว้าว
สวยไหมครับลูก
สวย
โอ้โห เห็นไหมฮะ
นี่
สวยไหมครับ
สวย
สวยมากเลยนะ
อยากมีปลาตัวใหญ่ด้วย
เออ เดี๋ยวป้าถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดู โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราไปต่อกันชั้นที่
สา
ชั้นที่สามนะครับ
ม นี่นะคะถึงเจ็ดร้อยเลยนะครับนี่จะสวยเลย
โอ้โห มีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ
เจ็ดครับ
เจ็ดชั้นเลยใช่ไหมครับ
สวยด้วย
ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ
สองครับ
ชั้นที่สองใช่ไหมครับ ชั้นต่อไปเราจะไปชั้นที่
สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ด
สามชั้น ห้า โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันแต่ละชั้นนะครับ ว่ามีชื่ออะไรบ้างเนาะอ่ะชั้นที่สามเรียกว่าผาน้ำตกนะครับ
ห้า หาน้ำตก
ชั้นที่สี่เรียกว่าอก
อบ
นางผีเสื้อนะครับ
อบนางผีเสื้อ
ชั้นที่ห้าเรียกว่าเบื่อไม่ลง
เบื่อไม่ลง
อ่า ชั้นที่หกดงพฤกษา
ดมพฤกษา
และ ชั้นที่เจ็ดสูงที่สุดคือ
คือ
ภูผาเอราวัณ
ภูผาเอราวัณนะต้องไปที่ถึงเจ็ดเลย
โห ชั้นที่เจ็ดหนึ่งกิโลเมตร
สวยมาก
กว่า จะไหวไหมครับ
ไหว
ไหว ไหวใช่ไหมครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกัน
นี่ดูนี่อะไร
เอาดีนี่พี่เขาเป็นทำเป็นขยะรีไซเคิลสวัสดีครับพี่เลี้ยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ่ะมาถามเร็ว ถามเร็วอ่ะ
พี่กำลังทำอะไรเนี่ย
นี่
หัวช้างเหรอคะ
ใช่ เก็บขวดครับนี่เวลาที่เรามาเที่ยวอะนะครับเราก็ต้องทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางด้วยใช่ไหมครับลูกถ้าเราทิ้งลงแม่น้ำน้ำตกจะสวยไหมครับ
ไม่สวย
ไม่สวยเนาะมันก็ทำลายธรรมชาติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางเห็นไหมพี่เขาจะเอาขยะขวดพวกนี้ไปรีไซเคิล
ครับ
โอเคไหมครับโอเคป่ะ
โอเคครับอันนี้พี่จะเอาไปทำอะไรครับเนี่ยอันนี้ช้างครับ
โอเค เอาไปขายเป็นรีไซเคิลครับเขาไปทำเป็นพลาสติกมาให้เราใช้ใหม่
เอา ขายครับ ใช่ไหม
ใช่อะ
เหรอครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อสวัสดีครับพี่กรณ์
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ด้วย ขอบคุณนะครับไป ไปเลยลุย โอ้ ดูจากหนทางแล้ว ไหวไหมครับ โอ้ โอ้ รอด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอด
งงเลยฟ้า
งงเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้เขาคือสะพานเก่าครับลูก เมื่อก่อนเนี่ย
ไป
เมื่อก่อนเขาเป็นสะพานไม้ แล้วทีนี้เขากลัวว่ามันจะผุเขาก็เลยทำเป็นสะพานปูนนะครับ นี่ pj มาดูต้นน้ำนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าต้นน้ำนะครับ เป็นต้นน้ำของน้ำตกชั้นที่สอง เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นอ่างแอ่งน้ำตรงนี้ แล้วก็จะไหลลงไปชั้นที่สองข้างล่างเห็นไหมลูก เห็นไหมโอเค ไป ไปกันต่อ อ่าถ้าชั้นที่สี่ไปทางซ้ายนะครับ ถ้าชั้นที่สามไปทางขวาเราจะไปชั้นที่
ชั้นที่สาม
ไป
ว้าว
นี่นะครับคือเบื้องหลัง การถ่ายทำนะครับ เรามาดูเด็กกองนะครับ เด็กกอง เด็กกองถ่ายนะครับ แบกของ <laughs> โอ้ สวยมากลูก โอ้ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่
สา
สา
มเ
มโอ้โห ผาน้ำตกนะครับ
แรงมาก
สวยมากเลย น้ำสูงมาก โอเค
ถึงนี่เลย มีปลาด้วย
โอ้โห
ปลาน้อยหน่อยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นนะฮะ ไป
เฮ้ยน้ำท่วมมาจากตรงนี้ด้วย
เดินมาเร็ว
นี่เดี๋ยวเรามาเล่นตอนนี้กัน ที่ นี่ครับชั้นที่สามเหมือนเดิม
ชั้นที่สามเลยใช่ไหมครับโอ้โห ชั้นนี้น้ำตกสูงมากเลยนะครับ อันนี้ก็สวยเป็นอันดับต้นๆของที่น้ำตกเอราวัณเลยใช่ไหมครับลูก
ครับแต่นี่ไม่ค่อยจะมันจมหน่อยครับ
โอ้โห จะเห็นได้ว่า
ควันมีไหว้ด้วย
ทุกชั้นนี่มีปลาเต็มเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ชั้นนี้ลึกกี่เมตรครับชั้นนี้ลึกสองเมตรห้าสิบนะ โอ้สวยมากสวยมาก
ไฟมีควันด้วยป๊า
ครับโอ้โหเขาเรียกไอ้น้ำลูก นี่นะครับก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่อุทยานคอยเฝ้านะครับนี่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้เรานะครับ พี่ครับตรงนี้เล่นได้เหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เราไปได้แค่กี่ชั้นครับลูก
สามพัน
สามชั้นไม่ไหวแล้วใช่ไหมฮะ เหนื่อยมากแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราย้อนกลับไปเล่นกันชั้นที่สองนะครับชั้นที่สองน่าจะไม่สูงมากเนาะเพราะว่าชั้นที่สามเนี่ยมันสูงเกินไปมันก็อาจจะเป็นอันตรายสำหรับเด็กได้นะครับเดี๋ยวเราไปชั้นที่สองนะครับลูก หลังจากที่เราไปชั้นที่สามมาแล้วนะครับปรากฏว่าน้ำตกมันสูงเกินไปใช่ไหมลูกเดี๋ยวป้าจะสำรวจปลาให้น้องพีเจก่อนนะครับ ว้าว
ราคาอะไรคะ
โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นปลาพวงนะครับเพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยวเราจะดำน้ำลงไปดูปลากันไป โอเค ระวังหินด้วยลูก โอ้โหตอนนี้ตอนนี้กำลังว่ายต้อนปลาอยู่นะครับโอ้โห โอ้โห นี่
อะไรเนี่ย
เออ <laughs> นี่นี่นี่พี่เจแล้ว
ดีครับนี่น้ำตกใหญ่มากเลยนะที่เราจะมาเที่ยวกันนะคะ นี่ บ๊ายบาย
ลึกปะลองยืนได้ลึกปะ
ไม่ลึกเลย
ไม่ลึก <laughs> ยืนได้ไหมยืนได้นะ
ตรงนี้ลึกกว่าอีก
ตรงไหนลึก
ตรงนี้
เหรอ
ตรงเมื่อกี้เป็นคิงคองนะ
ทำอะไรอยู่ครับ <laughs> เล่นสายจิ๋วเหรอ โอ้ตอนนี้ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ pj กำลังจะปีนน้ำตกแล้วนะครับ อ๋อ โอ้ยระวังตกนะครับ อ๋อ โอ้ยเรา คลิปนี้เราก็สนุกกันมากเลยนะครับ น้ำตกที่เมืองไทยสวยมากเลยใช่ไหมครับลุง อันนี้เรียกว่าน้ำตกอะไรครับ
น้ำตกเอราวัณ
เอราวัณนะก็มาเที่ยวกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจน
บุรี
บุรี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันมากๆเลยนะครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวน้องพีเจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก
ครับ
อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ต้องทำไงครับ
กดติดตาม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง
แล้ว
พี เจ Show ให้ด้วยนะครับ
น้อง จบ ครับ ถ้าอยากจะมาเล่นก็บอกพ่อแม่มาเล่นหน่อย
โอเค แล้วพบกันใหม
แล้วพบ่ กันใหม่
สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าวดำน้ำไปเลยดำน้ำไปเลย
ตายเลย
โอ้ผีเสื้อ เอามือออกสิน่ะ
ไหน
มันบินอยู่ตรงแถวมืออ่ะ เออ <laughs> เห็นยัง
ไหน
นั่นนะมันบินอยู่แถว